จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยควรที่จะมีการขยับทางด้านไอทีแบบไหนยังไงบ้างครับ
ทุกสายธุรกิจ ทุกอาชีพ ทุกองค์กรและหน่วยงาน ก็ต้องเอาคอมพิวเตอร์เอาไอทีเข้าไปใช้ อยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้ในระดับอะไร บางคนเอาไปใช้ก็คือในระดับที่เป็นเครื่องมือเครื่องมือในการทำงาน บางคนเอาไปใช้ในเชิงการบริหารในการจัดการเรื่องของธุรกิจเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ซึ่งก็เป็นระบบสารสนเทศ ภาคการศึกษาจะต้องมีไอทีเข้าไป คือต้องบอกว่านครศรีธรรมราชเป็นเมืองแห่งการศึกษา เป็นเมืองธรรมะ มีโรงเรียนเยอะ มีโรงเรียนเนี่ยเป็นพันกว่าโรงเรียน มีมหาวิทยาลัยเยอะ หกเจ็ด แห่ง เมื่อก่อนก็คือจะมีเรื่องของ ไอ ที ที่จะเป็นบอกว่าเป็นคอมในการที่จะ สอนให้เด็ก ใช้พวก Microsoft Office พิมพ์ Word Excel ออกแบบทำต่างๆ แต่พอมาเจอในส่วนของยุคโควิด มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ในเรื่องของการที่จะทำในห้องเรียนที่เป็นรูปแบบใหม่ เช่นพวก Smart Classroom คล้ายๆกับเหมือนที่เราดูในข่าวพยากรณ์ช่องสามช่องเจ็ดที่นักข่าวเอามือแตะสัมผัสสั่งการ มีภาพเคลื่อนไหว มีเครื่องมือ จะต้องมีพวกระบบบันทึกการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กเขาได้เรียนรู้ ได้ได้ศึกษา เพราะ สติปัญญาหรือความรู้ความฉลาดของเด็กแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางครั้งที่อาจารย์สอนแล้วเนี่ยเด็กคนหนึ่งคนที่เก่งอัจฉริยะอาจจะรับข้อมูลได้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในเด็กระดับกลางเนี่ยเขาอาจจะรับข้อมูลได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ถ้าเรามีระบบบันทึกการเรียนการสอน มีการเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนการสอนใหม่ เด็กก็จะสนุกสนาน เด็กที่เขาอยู่ในระดับกลาง หรือในระดับที่ค่อนข้างอ่อน เขาก็สามารถที่จะเอาข้อมูลคอนเทนต์เอาไฟล์วิดีโอสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยมากลับทบทวน รอบรอบสองทำให้เข้าใจมากขึ้น รอบสามรอบสี่รอบห้า มันก็คือจะเป็นการยกระดับพัฒนาศักยภาพ ในเรื่องของการเรียนการสอน
American English Teacher Bob and Nan Grand Fortune Hotel นครศรีธรรมราช โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 ที โอ ที Fiber to You โทร หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ บี เครื่องกรองน้ำ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก Pro เอ วี By Sound Good ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ป้ายโฆษณา แอล อี ดี สี่แยกคูขวาง โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด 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 สี่ หก สอง เก้า นครพรหมวิลล่า โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า สาม ที โอ เอ By High Center Carpent